อีเดี๋ยวก่อนนะ พิมพ์ว่าช็อตเนี้ยปากดูไม่ปังเลยอะ ก็เติมฟิลเลอร์ปากสิจ๊ะ จะได้ปังๆ
และสำหรับฟิลเลอร์ที่เราจะใช้ในการเติมปากครั้งนี้นะครับ จะเป็นตัวนี้ครับ ตัว Restylane รุ่นคลาสสิกนะครับ จะเป็นฟิลเลอร์โมเลกุลที่เหมาะสมต่อการเติมเนื้อปาก การแต่งขอบปาก และที่สำคัญนะครับผม ฟิลเลอร์ตัวนี้สลาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับครับ และตอนนี้ผมเติมฟิลเลอร์บริเวณปากเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งปากบนและปากล่าง เรามาดูผลลัพธ์กันใกล้ๆนะครับผม ลองดูรูปเปรียบเทียบนะครับ ลักษณะก่อนทำปากข้างนี้จะค่อนข้างบางนะครับผม ทำให้ไม่เห็นขอบปาก บริเวณกระจับไม่คมชัดนะครับ หลังทำนะครับ บริเวณขอบปากชัดเจนนะครับ บริเวณกระจับตรงกลางก็ค่อนข้างชัดนะครับ บริเวณปากล่างที่อวบอิ่มอยู่แล้ว เราเพิ่ม sexy lip นะครับ ตรงกลางเล็กน้อย ทำให้ลักษณะปากดูสมดุลกันมากขึ้น ดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็ไม่ใหญ่เกินไปสำหรับทรงใบหน้าด้วยครับ สำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจในการเติมฟิลเลอร์ปากนะครับ ไม่ว่ารูปทรงปากของท่านจะรูปทรงไหน ผมสามารถออกแบบและทำให้ออกมาอย่างธรรมชาติได้อย่างคุณพิมพ์นะครับผมสามารถเข้ามาปรึกษาเพิ่มเติมได้ที่ Fiora Clinic นะครับ ขอบคุณครับ